โอเค fan meet ในไทยละคะ
แฟนมีตในไทยล่ะคะ
อะไรนะฮะ
จะมีไหมคะ แฟนมีตในไทยอะค่ะ
fan meet ในไทยเหรอต้องไปถามพีพีเขาฮะ
เอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
เพราะว่าพีพี คิวมันอยู่ที่นี่
เอาอีกแล้ว
ก็จริงๆก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆ เราทำ fan meeting Asia Tour เนาะตอนนี้ก็คือมีประเทศไทยที่ยังไม่ได้จัดอะไรเงี้ยถ้าเป็น fan meet คู่ในไทยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีโอกาสพิเศษ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่มันพิเศษจริงๆ
ยังไม่ได้แต่งงาน มันก็ยังไม่ได้แต่งงานนะพี่ หนูถึงใส่แบบแหวนนิ้วชี้ตลอดอะ จะมั่นก็ได้
จนเรารู้สึกว่าเราจะทำให้มันเป็น moment ที่เราทำให้สิ่งนี้มันส่งความรู้สึกที่พิเศษให้กับทุกๆคนจริงๆอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็หาโอกาสกันอยู่เรื่อย
พิเศษอย่างวาเลนไทน์สงกรานต์ลอย
วาเลนไทน์นี้
ๆโอ้ยใกล้ไป
กระทงนี่เหรอคะ
ใกล้ไปใกล้ไปฮะ
เห็นโอกาสในปีนี้หรือเปล่า
คือถ้าผมนะถ้าพีพีบอกว่าจะทำนะ
เออ
ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วผมก็ต้องทำใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าพี
โอ้
พร้อมเคลียร์คิวเหรอ
พีบอกว่า พีพี say yes ผมก็ต้องตามอยู่แล้ว
ก็คือตอน
โรแมนติกอ่ะ
ปีคนเดียว
อยู่ที่พีพีเพราะฉะนั้น
ตายแล้ว
ตัดไปที่พีพีครับผมพีพีว่ายังไง
พี่เป็นช้างเท้าหน้าเหรอ
อะไรนะฮะ
ให้พี่พีเป็นช้างเท้าหน้า
ผมอะ ตามใจเขาอยู่แล้ว
โอ้
เขาบอกว่าเขาจะทำผมก็โอเคผมก็ทำถ้าเขาบอกว่าเขาไม่ทำผมก็โอเคผมก็ไม่ทำ
เออ
ผมอะ ตามใจเขาอยู่แล้ว
ไม่ใส่แล้วชุดคุยอ่ะ ใส่ชุดอื่นดีกว่า
พีพีเราแป๊บนึงนะพีพี
อ่า
แล้วพีพีจริงด้วย